สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำกุ้งสดผัดพริกเหลืองค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่สำหรับจะทำกุ้งสดผัดพริกเหลืองของเราอ่าดูวิวครัวของพี่กาญจน์ซะก่อนอืมบ้านนอกไหม <laughs> เรามีนะคะ กุ้งขาวนะคะอ่าไซส์เล็กนะคะ ประมาณสัก สามสิบ ตัวค่ะ พริกเหลืองนะคะ ก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดนะคะ แต่วันนี้เขามีเขียวมาด้วย กระเทียมจีนนะคะ หนึ่งหัวใหญ่ค่ะ และวันนี้พี่กาญจน์ใช้ถั่วฝักยาวหั่นซอยเล็กๆ ประมาณสักเซนหนึ่งค่ะ ประมาณสัก สามร้อย กรัมค่ะ ใบเอ่อใบมะกรูดนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ ใบค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ และผงปรุงรส หนึ่งช้อนชานะคะถ้าชอบหวานก็เพิ่มเติมได้ค่ะ เครื่องปรุงสามารถเพิ่มเติมและลดปริมาณได้นะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อย ต่อมาค่ะ จัดการตำกระเทียมกับพริกเลยค่ะ พอเราก็ทำบุบๆกระเทียมนะแหลกสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวเราก็ใส่พริกเหลืองของเราลงไปค่ะ ตำพริก กับกระเทียมนะคะให้แหลกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการผัด กุ้งของเราได้เลยค่ะ จะแหลกประมาณนี้นะคะ พริกเขาเม็ดใหญ่พี่การก็จะหั่นสักนิดสักหน่อยนะคะช่วยในการผัดนะคะ อืมประมาณนี้นะคะเพื่อนๆต่อมาค่ะเอากระทะตั้งไฟนะคะใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะอ่า พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกกับกระเทียมของเราลงผัดได้เลยค่ะ น้ำมันเมื่อครู่นะคะเป็นน้ำมันที่ทำกระเทียมเจียวเมื่อวานค่ะ เขาจะหอม พี่การได้เจียวกระเทียมทำเอ่อหมูคั่วหมูคั่วกระเทียม แล้วก็เหลือน้ำมันเจียวไว้ อพอสุกได้ที่นะคะเราก็ใส่กุ้งของเราลงผัดได้เลยค่ะ ตามด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กันจะเอาน้ำใส่ไปในครกนิดหน่อยคั่วๆแล้วก็เทน้ำใส่ลงไปค่ะ เขาบอกความอร่อยนะมันจะอยู่ตรงนี้แหละ อืม เราก็ผัดนะคะอ่าพอสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะอ่าแล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็จะใส่ยากนิดนึงอ่า อัตตะหลิวช่วยในการใส่ ตามด้วยนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ ถูกอกถูกใจได้ที่ขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยใส่ใบมะกรูดฉีกของเราลงไปค่ะ นี่ รับรองจัดจ้านจี๊ดจ๊าดสถานทรวงแน่นอน ใส่เลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกเพิ่มความหอมและความนัว พี่การผัดไปก็กลืนน้ำลายไปเนี่ย โอ้โห เห็นไหมคะ กุ้งเป็นกุ้ง อร่อยสุดฟินแล้วค่ะวันนี้ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยรอเลยจะรออะไร นี่ โอ้โห ถั่วกรอบกรอบนะคะ เราผัดแบบว่าถั่วไม่ต้องสุกมาก เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งสดผัดพริกเหลืองของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ